สวัสดีครับวันนี้ Mongkol on tour ก็พามาที่ หลวงพ่ออู่ทองนะครับ ที่ อำเภออู่ทองครับผม ก็เป็นองค์พระใหญ่แกะสลักที่ อยู่ตรงหน้าผานะครับ แต่ตรงนี้เขาพัฒนาใหม่นะ มาเมื่อ2 ครั้งที่แล้วยังไม่มี แบบนี้นะครับ ปีที่แล้วมีน้ำตกอยู่ตรงโน้นตรงสูงๆน้ำฝนนะครับไหลลงมาจากด้านบนนะเป็นน้ำตกนะมาเดือนพฤศจิกา มาปีนี้เขา ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามแบบนี้แล้วนะครับผม ที่หลวงพ่ออู่ทองเนี่ย ใกล้ๆวัดเขาทำเทียมครับ ตรงนั้นเป็นกองอำนวยการทำบุญไหว้พระปิดทอง วันนี้ก็จะพามาชมความเปลี่ยนแปลงของสถานที่นะครับผม เปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ดีนะครับ สวยงามมากขึ้น นี่ครับ เขียวขจีเลย เดี๋ยว ชมตรงนี้เสร็จก็ไป ไหว้พระกันนะครับที่กองอำนวยการ แล้วก็เดินชมไปรอบๆก่อน เมื่อกี้ขับรถเข้ามาเห็นมี ท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหน้าครับผม เดี๋ยวไปไหว้พระกันก่อนแล้วก็จะไปที่ท้าวเวสสุวรรณครับ พามาชมความเปลี่ยนแปลงของสถานที่นะครับผม ปรับปรุงไปเยอะครับ สวยงามขึ้นกว้างขวางขึ้น ไปครับ เดี๋ยวไปไหว้พระกันด้านในครับผม ก็ไหว้พระเรียบร้อยแล้วก็ ปิดทองครับที่เขาจัดทำไว้ให้นี่นะ ตรงข้างในกองอำนวยการนะเข้ามาจอดรถที่อยู่ซ้ายอยู่ขวามือนะครับ ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆมาทำบุญ แล้วก็ไหว้พระปิดทองเสร็จเดี๋ยวไป ชมหลวงพ่อองค์ใหญ่กันด้านนอกนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นลานจอดรถที่เป็นดินลูกรัง แต่ตอนนี้เขาทำเป็นทางเดิน ทำเป็น ตัวหนอนเป็นอิฐทางเดินแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับ รถก็จะจอดอยู่ อีกด้านหนึ่งนะ เมื่อก่อนจะจอดตรงนี้เมื่อ2 ปีที่แล้ว ตรงโน้นก็เป็น พระถ้ำเล็กนะ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นแหละไปไหว้พระตรงนู้นด้วยนะครับ ทางเดินแล้วก็สะพาน เหล่านี้ก็น่าจะเพิ่งทำนะ หลังจากที่มาเมื่อครั้งก่อนไม่มีนะครับ ก็ทำขึ้นมาให้สวยงามแล้วก็สะดวกสบายนะครับผม โน่นกว้างมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงกับบ่ายสองครับแดดกำลังแรงเลย ไปไหว้พระกันดีกว่า ในถ้ำเล็กแห่งนี้ก็ประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ ให้เราได้ทำการ สักการะบูชาแล้วก็ปิดทองแล้วก็ทำบุญ ตามกำลังศรัทธานะครับผม วันนี้มาวัน ศุกร์นะครับไม่ใช่วันเสาร์ คนก็พอมีนะมาเที่ยวกันนะ มองจากนี้ไปกว้างๆก็ประมาณนี้ครับสวยงาม เพิ่มความสะดวกสบายนะครับผม เดี๋ยวก็ชม วิวทิวทัศน์ในบริเวณนี้กันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปที่องค์พระใหญ่ ตรงด้านหน้าหลวงพ่ออู่ทองนี้ก็ ข้างหน้าที่เห็นเป็นชั้นๆนั้นเมื่อก่อนมันเป็น ไม่ใช่เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้แหละเขาเปิดน้ำตก เปิดน้ำเป็นสายนะแต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้เปิดครับ ก็จะดูแห้งๆหน่อย เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่า เข้ามาด้านในก็เป็นลานกว้างๆครับ หน้าหลวงพ่อเนี่ย เอาไว้ให้ประชาชนได้มาเที่ยวชม ถ่ายรูปแล้วก็ไหว้พระ ตรงนี้ก็เป็น แผ่นหินแกะสลักแล้วก็มีเรื่องราวของ พระพุทธศาสนาครับ ก็มีคำเขียนบอกกล่าวไว้ด้านล่างของแต่ละแผ่น ใครมาเที่ยวก็มาเดินอ่านได้นะครับ แล้วก็จะมีศาลาไว้ให้เรานั่งพักร้อนนะครับ เย็นๆ นี่ก็เป็นด้านหน้าของหลวงพ่ออู่ทองพระ พุทธ บุษรคีรีศรีสุวรรณภูมินะครับผม เดี๋ยวชมตรงนี้เสร็จค่อยไปไหว้พระด้านหลังครับหลังองค์พระนี้ เขาทำเป็นอุโมงค์ด้านในก็มี จุดให้เราไหว้พระ ทำบุญสิ่งต่างๆลอยเทียนวันเกิดแล้วก็ ไหว้พระจุดทำบุญกระเบื้องอะไรอยู่ในนั้นนะครับผมเดี๋ยวพาไปครับ ด้านซ้ายมือและ ข้างๆของพระใหญ่ก็เป็น วิวแบบนี้ครับมีบ่อน้ำแล้วก็มี พญานาค อยู่ตรงนั้นหน่อยหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระครับอยู่ซ้ายมือ นี่ก็เป็นมุมมองอีกด้านหนึ่งเป็นด้านข้างองค์พระ เดี๋ยวเราไปยัง อุโมงค์ ในภูเขานั่นนะครับทำบุญไหว้พระกันตรงนั้นเลย นี่ก็เป็นพระพุทธรูปต่างๆที่ประดิษฐานอยู่ ในอุโมงค์ถ้ำแห่งนี้นะครับ ก็ใช้วิธี เจาะหินแล้วก็ ประดิษฐานไว้ตามผนังนะครับผม ก็สวยงามแปลกตา นี่ก็เป็นจุดทำบุญอีกจุดหนึ่งภายในอุโมงค์ครับ เป็นทางเข้าครับผมที่เดินมาเมื่อกี้นี้ ในจุดทำบุญ ปิดทองไหว้พระ เสร็จแล้วก็เดินออกมาอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนี้นะครับผม ออกไปด้านนี้แล้วก็ บนขวามือไปยัง มาหยุดยืนมองมุมนี้ก็เห็นความ สวยอีกแบบหนึ่งของการทำความงดงามของการปรับภูมิทัศน์ของที่นี่นะครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นบ่อใหญ่ๆ มีน้ำเต็มเลย ตอนนี้ทาง สถานที่เขาจัดใหม่ครับ สวยงามมาก ยิ่งตอนเย็นๆนี่น่าจะสวยครับผม มีคนมาพักผ่อนออกกำลังกายนี่ก็ น่าจะดีนะครับ ถ้าเย็นๆ ตอนนี้แดดร้อนมากครับ เดี๋ยวให้ชมความงามของสถานที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกก็ไป ไหว้ ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับผม
บันทึกเอาไว้
มีเจ้าถิ่นนอนแช่น้ำอยู่นะครับผม
ว่าประพรมน้ำพระพุทธมนต์ก็ได้ถวายสังฆทานได้โยมนะ
สบายใจมาก นอนแช่น้ำอย่างสบายเลย
ร่วมบุญร่วมกุศล
ด้านนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขับรถเข้ามาก็อยู่ขวามือเลย เขาจัดสถานที่ไว้ให้ เมื่อ2 ปีก่อนหรือปีก่อนยังไม่มีนะ นี่แสดงว่าเพิ่งจะทำ เดี๋ยวเราก็ไป ไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ขอโชคลาภ เสี่ยงดวงนะครับผม ดูซิว่าจะมีอะไร ให้เห็นเป็นพิเศษหรือเปล่า ไปครับ ไหว้เสร็จแล้วก็มา ลุ้นกันนะครับว่าจะมีอะไร ให้เราตื่นเต้นเป็นพิเศษมั้ง นี่ก็มีคนมาเสี่ยงไว้หลายแท่งเลยนะ ของเราก็คืออันกลางนะครับผม อันกลางนะครับ ได้เห็น2เลขแล้ว 3เลขครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป การมาอัปเดตสถานที่แห่งนี้ครับ ที่หลวงพ่ออู่ทององค์ใหญ่พระแกะสลัก หน้าผาหินนะครับ อยู่ใกล้ๆวัดเขาทำเทียมนะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ